70มาดาม มีความ พยายามดีเลิศอะไรนะมาดามมีความพยายามดีเลิศอะไรกับ ST แปลไทยเป็นภาษาไทยนะเก่งมากเลยนะคะมาดาม ไม่มีใครเหมือนมีหนึ่งเดียวโอริมาดามนะจ๊ะ ของแปลกมีอย่างเดียว คนของแท้เอาอีกแล้ว <laughs> ครับมาดามโอ้ยเขาเป็น FC ตัวยงนะ FC พันธุ์แท้ของมาดามเนี่ยคุณของแท้สวยเนี่ย มาแรกก็ทะเลาะกันในกลางห้องแชทนะคะเพราะว่าอ่านไม่เข้าใจกันค่ะคนหนึ่งก็เขียนอีกแบบคนหนึ่งก็เข้าใจอีกแบบนะคะ FC ก็ทะเลาะกันนะคะอันนี้คือมาดามลาเต้ <laughs> สวัสดีเช่นกันนะคะคุณนายเดียวกลับจากญี่ปุ่นหรือยังคะคุณของแท้สวย นะได้ข่าวว่าคุณนานาเป็นหูเป็นตาให้คุณของแท้สวยด้วยนะ คุณพิศนาไหนบอกจำได้ค่ะวันนั้นเขาทะเลาะใครนะ Make Up Story ใช่ไหมทะเลาะกับคุณอันนี้นะเข้าใจผิดกันนะใช่ไหม FC กับ FC ทะเลาะกันมาดามรีบลงเลยค่ะเพราะภาษาไทยไม่แข็งแรงนะคะรอบแรก <laughs> ครับโอ้ ยายเดี๋ยวจัดการให้ค่ะ ยายบัวบานเช็ดน้ำหมักด้วยเห็นหนุ่มๆไม่ได้เลยฮ่าฮ่าโอ้โหนะจ๊ะ หนุ่มๆกรุณาติดตาใส่ไอ้นั่นด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะหาว่ามีตามีแววไหม โอ้ยหยอกหยอกหยอกโอ้ย โอ้ ยายชอบใส่สายเดี่ยวนะคะเพราะว่ามัน